งานสีเทพมันต้องงานใหญ่ดีด้วยน่าไปจริง กับน้องแทนที่สอง
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ เพราะว่าปีนี้ลงงานไม่เยอะอ่ะ
จะได้กลับบ้านด้วยไง
อ่า
สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ที่ สนามบ้านเก่าอบต.บ้านเก่า วันนี้มาลอง Puma Deviate Nitro Elite 3 ครับ ก็เดี๋ยวจะลองใส่จ็อกดู ลองหลายๆความเร็วแหละ
ข้าพเจ้าพันจาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
ก็น่าจะซ้อมดีครับผมดูเท้าไอ้ การก้าวขาก้าวอะไรแกนิ่งเลย ตัวนี้มันจิ๋วเลยนะครับ จิ๋วเลย น่าจะซ้อมมันดีอยู่ แต่ว่าช่วงเจอเนินนะ ผมไม่น่าไปดีหนีแกช่วงเนินเลย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วพี่ป๊อปอยู่ไหนอะ
พี่ป๊อปอยู่ข้างหน้าแล้ว
พอลงจากเนินมาปุ๊บมันเป็นทางลาดมันจะเป็นทางชันเขา
อ๋อ
ไปไม่รอเลยนะ <laughs> พอช่วงแวะกินน้ำไอ้เราก็ห่วงไอ้ตอนนั้นอยู่ ตอนนั้นมันวิ่งช้ากว่าไง เอาใช่ไหมมันจะตามข้างหน้าหรือตามข้างหลังวะเนี่ย
ลงที่พี่วศบอกอะที่ว่าเจอเลย
ที่ไหนได้ผมใช้แรงเยอะมาก
ตอนนี้
ถ้าเป็นผู้เก่าน่าจะดีกว่านี้อยู่
เดี๋ยวขัดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยว
วิ่งอยู่ กิโลแรกผ่านไป523เดี๋ยว วิ่งไปเรื่อยๆจับฟิลรองเท้าก่อน
โอ้จะวิ่ง53มาเนี่ย ข้างหน้าไม่ยอมถอย
โอ้
ไหนพี่เต้อะ
อ้าวมีกล้องแล้ว
เอาเลยเลยสบาย ขอบคุณมากครับ
เปิดแล้วเนี่ย
เอาเปิดแล้วพี่
ใจเย็นใจเย็น ก็สวัสดีครับ วันนี้อาจจะแปลกตานิดนึงครับ ตอนนี้อยู่ในรถ ก็ หลังจากเมื่อวาน ได้ทดลองใส่Puma Deviate Nitro Elite 3 ไปแล้วนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับเมื่อวานวิ่งไป5โลแต่ก่อนหน้านี้ก็มีลองไปบ้างแล้ว ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าความรู้สึก ให้ฟังครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยว เอามาโชว์ก่อนเพราะสีนี้เป็นสีใหม่ คิดว่าคงไม่มีใครเคยเห็น นี่ ตัวนี้เป็นซีรีส์ของ มาราธอนซีรีส์ครับ เราจะเขียนไปเลยเนี่ยตรงนี้เป็นมาราธอนซีรีส์ แล้วก็ จะมี เหมือนกับเป็นแถบบาร์โค้ดครับ จะบอก งาน major โลกนะครับทั้ง6 major นะครับอยู่ตรงนี้ ก็ ก่อนอื่นก็เรื่อง fitting ก่อนเลยนะครับ ใส่สบายครับตรงไซส์ หน้าผ้า มาเรื่องหน้าผ้าบางครับ บางเบาเลย แต่เป็นวัสดุเหมือน ตัว คล้ายๆกับ Next 2 Next 1เหมือน Next 1ครับ จะเป็นคล้ายๆวัสดุแบบ ออก พลาสติกหน่อย แต่ใส่สบายครับลิ้นนุ่มบางเบาครับ สีสวยมากเลยตัวนี้ โฟมเป็นโฟมไนโตครับน่าจะรู้กันแล้วล่ะ ก็มี carbon plate นะครับ เมื่อวานก็ลองใส่วิ่ง ระยะ 5K ก็วิ่งแบบสบายๆนะครับ ประมาณ5 ครึ่ง 5 2 5 1 ประมาณนี้ มีโลท้ายๆก็มีเร่งขึ้นไปบ้างประมาณ4 ครึ่ง ถึง 4:20 ส่วนตัวนะครับตัวนี้ผมว่า ถ้าเทียบกับตัว2อะ ตัวในตัว Elite 2อะ ตัว Elite 2วิ่งมันกว่าครับ โฟมมันจะนุ่มกว่า ตัวนี้โฟมออก firm นิดนึง ไม่ได้นุ่มเท่ากับตัว2นะครับ แต่ถามว่าวิ่งมันไหม ก็มันครับใช้ได้เลยสนุก feel วิ่งดีครับ ยิ่งถ้าลงตรงนี้ด้วยตรง forefoot ตรงนี้ มันเลย ก็ยังไม่ได้ลองวิ่ง ไกลๆยาวๆนะครับแต่ เจ้าของเขาก็ยังไม่ได้ลองวิ่งยาวๆเหมือนกัน นะครับ อันนี้ผมก็ยืมเข้ามา ส่วนในเรื่องโฟมก็เป็นโฟมไนโตรเหมือนเดิมครับ เป็นโฟมไนโตร เบาครับเบามาก คู่นี้ น่าจะอยู่ประมาณ200เพราะว่า ในสเปค <coughs> ขอโทษครับ ในสเปค เบอร์ 9 UK รู้สึก9 US รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 194 กรัม ตัวนี้ 9.5 ก็น่าอยู่ประมาณ 200 ก็ถือว่าเบาครับ เบาเลยทีเดียว สวยเลย สองข้างจะไม่เหมือนกันนะครับ อีกข้างหนึ่งจะไม่มีตัวแถบบาร์โค้ด เป็นแถบบาร์โค้ดจะไม่มี มันสวยตรงนี้ตรงในโตนี่ครับ แต่มันอยู่ด้านในครับ drop เป็น drop 8ครับ ด้านหลัง 40 หน้า 32 8 มิลครับ drop 8 มิล สวยจัดละสีนี้ บอกเลยถ้าโดน black light กลางคืนนะ สว่าง เห็นแต่ไกล รู้สึกว่าสีนี้ในเว็บโซเอาหมดแล้วครับ <laughs> ใครที่ซื้อสีส้มไปก็ แอบ เจ็บใจนิดนึง ผมกดเข้าไปดูในเว็บ ไม่มีแล้วครับ ตัวนี้โซเอาแล้ว สีสวย ก็จะมีสแตมป์ไว้หมดครับ มาราธอนซีรีส์ครับ ทั้งด้านในด้านนอก นะครับ มาราธอนซีรีส์ สวยสวย แต่ถ้าใครไม่อยากใช้ตัวนี้ก็ ไปดู ตัว2ครับ ตอนนี้กำลังลด ไม่ถึง 3,000 อยู่ประมาณ เห็นล่าสุดรู้สึกจะ 2,800 2,900 นะครับ ลองไปดูครับ แต่ผมว่าตัวนี้ก็วิ่งมันนะ ก็ มีอะไรอีกล่ะ เรื่องเชือก ชอบมากเรื่องเชือก ให้มากำลังพอดีรัด runner loop แล้วยังเหลืออีกเยอะครับ เชือกนุ่ม รัดไม่หลุด insole ถอดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ insole ถอดไม่ได้ ก็ เดี๋ยวไว้ลองวิ่งใส่วิ่งยาวๆแล้ว จะมาบอกกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ใส่วิ่งไปน่าจะประมาณ เกือบ100 โลแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้ลองใส่วิ่งยาวๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับวันนี้